สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max Tire นะคะ วันนี้มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็นรถ BENZ E สองสองศูนย์ D นะคะ ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางตัวไหนค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นยางที่ทางร้านแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นยางมิชลินรุ่น Primacy สี่นะคะ ลูกค้าไซส์ สองสี่ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ทางร้านนะคะมีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะสลับยางถ่วงล้อฟรีทุก หนึ่งหมื่น โลนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกที่จะแวะเข้ามาที่ร้านของเราเลยก็ได้ค่ะร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระรามห้านะคะเสร็จเป็นที่เรียบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับรถ BENZ E สองสองศูนย์ D ที่เข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้าน ทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางมิชลินรุ่น Primacy สี่นะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ